This seed grows separate.
เรียบร้อย
They share.
โจมตี อาญา
อุ้ยสตาร์ <laughs> โดน
An enemy has been defeated.
อุ้ย เอาวะ
I return.
เท่เท่ถ้าวาร์ปก็อาลังครับเป็นโฮโลแกรมขึ้นไปเลย เรียบร้อย เข้าหัวไปนัดหนึ่ง
The towers are connected.
โอเค ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ
Fog shall fade.
ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Elsu นะครับนี่ skin collab จาก เอช โอ เค Cloud Piercer นะครับ ในรูปแบบของการขายเป็น ultimate เลยนะ นี่อย่างสวยนะครับก็ขายที่ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพียง skin เนาะมีหางด้วยนะแล้วก็สำหรับ skin นี้ถ้าซื้อเป็นแพ็คเนี่ยก็จะรับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับกับอีโมจิมาด้วยนะครับก็ซื้อนี้ก็ได้ครบทุกอย่างเนาะไปจัดเป็นแพ็คนี้แล้วกันนะรอบนี้เราไม่สุ่มให้เปลืองตังค์เล่นโอเคครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะ อืมมาเฮ้ยร่างนี้มันเดินซูมแปลกๆอ่ะ มันไม่ย่องว่ะร่างเนี้ยมันเดินแบบยืนตัวยืดเลย ม้วนด้วยเอาวะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่จะเป็นร่างแรกที่เอลสูดูกระฉับกระเฉงสุดๆเลยนะดูวิ่งเร็วมากเลย
The souls of those who lived and died in the tower
เอาวะเราต้องวิ่งมา
can only wander in the sky.
ซูม เป็นหนึ่ง
Try running away, I dare you!
สอง อุ้ย โอ้โห เกือบตาย
I return to the sky.
ไม่อยู่ไหมไม่อยู่แล้วเสีย wave ทั้ง wave ปะ
We fight against our unspoken fear
เท่เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แถบเลเว
every
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลหนึ่งมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ปะ บั๊กปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แถบเลเวลหนึ่งเราต้องเล็กๆไม่ใช่เหรอ โอ้ยซูมสวยเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Every tower is rooted in loneliness.
นี่มันบั๊กว่ะ แถบมันวงใหญ่เฉยแต่มันไม่ใหญ่ เพราะปกติมันยืนในแถบแล้วยิงแรงขึ้นนิดนึง
Those who lived and died in the tower
อยู่ก็บั๊กน้องๆ
can only wander
เดี๋ยวลอง
in the sky.
เออมันใหญ่มันใหญ่เกินจริงไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยหูเฉียวหน้าไปนิด
An enemy has been defeated.
The flowers from this seed grow separate.
เรียบร้อย
They share the same root.
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
นับหนึ่ง โดนปะเมื่อกี้มีเสียงมีเสียงเหมือนโดนเอาอยู่นะไม่ได้เล่นนานแต่ก็ ยังแม่นอยู่นะ
One day we will descend from the tower.
An enemy has been defeated.
ป้องกัน ลอเรียว
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
โจมตี Nice อาญา
อุ้ยสตาร์
An enemy has been defeated.
<laughs> โดนเนาะ อุ้ย
You have defeated an enemy.
เอาวะ มือฉมังวะวันนี้ <laughs> มือมันขึ้นแต่จะโดนคนฆ่าตายหรือเปล่าไปดีกว่า
I return.
เฮ็ดเคถ้าวาร์ปก็อาลังครับโอ้โหเป็นโฮโลแกรมขึ้นไปเลยสวยสดงดงาม
Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ดอกว่าร่างนี้วิ่งสวยนะร่างนี้มันแบบดูกระฉับกระเฉงมากเลยอะปกติร่างอื่นมันจะแบบดูย่องย่องอ่ะน้องดูแบบย่องย่องอ่ะร่างนี้มันดูแบบทะมัดทะแมงนะดูมันวิ่งแบบแต่มันซอยซอยขาไวใช่ไหมนึงนะ
We fight against our unspoken fear
An enemy has been
every
ไม่โดนเลย
defeated.
day.
Ultimate.
Try running away! I dare you!
ก็ดูจะเอาเมื่อกี้
Ultimate.
The souls of those who lived and died in the tower can only wander in the sky.
เรียบร้อยเข้าหัวไปนัดหนึ่งถ้าสุดระยะมันจะยิงยากหน่อยกระสุนมันจะเล็กอะไปปลาย
Star, we belong in the sky.
แต่เราหน้าต้องไปกลางบ่อยๆแล้ว
Every tower is rooted in loneliness.
แต่ผมใหญ่เกินจริงครับ
I'm above the clouds.
ดีนะผมยิงลมสองนัดติดเลยนะ
An ally has been defeated.
บ้าไปแล้ว
Every single day.
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ต้องยิงต่อเนี่ยกดดัน นี่เอาไปนัดหนึ่ง ซูมขู่ เล่นในสื่อต้องซูมขู่
We have been wary of each other,
เวลามีกระสุนน่ะ ยิงเล่นได้นะ
but this barrier should be shattered.
โอ้ยชี่มันม้วนตัวด้วยเหรอเวลากระโดดอันติ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เท่นะ เวลากระสุนเหลือก็ยิงเล่นได้แหละแต่ถ้ากระสุนไม่เหลืออย่าเพิ่งยิงเล่นครับซูมแล้ว cancel เนี่ย ถ้าจังหวะมันไม่ชัวร์
Your tower.
เพราะบางจังหวะอีกฝั่งก็คงรอหลบเอาแหละ
Today, no longer
An ally has been defeated.
อืมโดนใครวะ
An ally has been defeated.
All
Bloodbath! Double kill!
อุ้ยไม่โดนนี่
Bloodbath! Double kill!
เดี๋ยว แตกกัน
Shut down! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อืมเอาเวไหนดีมันมีสองบิวบิวแรงๆก็เล่นโอมิอาร์มยิงแรงมากแต่ถ้าบิวแบบว่าเอา ไว้ trade กับพวก
We are the witnesses of the dawn and the stars.
carry นี่ออกดูด ใหญ่ โหดๆเลยดูดใหญ่
We belong in the sky.
อืม แบบจังหวะนี้ชอบสายยิงนี่แนะนำสายนี้โอมิอาร์ม แล้วคุณจะชอบ <laughs> การ skill และตี
The souls of those who lived and died in the tower can only wander
แบบยิงนัดเดียวแบบล่วงอะไรเงี้ย
in the sky.
โอมิอาร์ม บิวนี้เลย
Ready to connect!
โดนนั่นน่ะสองนัดติดเลย
Enemy ultimate!
We fight against our un-
จะตาย โอ้โห
Tell me,
โดนฟิก
Shut down!
ไป เกิดเลย
where is my home?
อืม
Ha ha! I'm above the clouds.
โอ้ยเชี่ยโคตร เกือบตายนะเมื่อกี้มันเอาตายได้นะมันไม่ฆ่าเรา
An enemy has been defeated.
ที่มันแบบโดดเข้ามาขวดเราไปเกิดเลยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปก่อนหนึ่งนัด
Every tower is rooted in loneliness.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นะมีใครเหลืออยู่มีเลียน่าเหลือด้วย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเหรอ
You have defeated an enemy.
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเล่นแล้วแล้ว
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
โอเคเรียบร้อย
Double kill. Ace.
One day we will descend from the tower,
ย่องย่องย่อง ย่อง เนียนปะเนียน
see things that we have never seen before.
เนียนไหม ไม่เลย ย่องครับย่อง ย่องเบาเป็นโจรย่องเบา ย่องเบา มีฟิกมายิงเลย
The souls of those who lived and died in the tower.
Ultimate.
เรียบร้อย
Onslaught.
เปิดดูใจยิง <laughs> จริงต้องออกต้องก่อเกิดนะจะออกมาละไหนๆก็ออกมาละไม่เป็นไร
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โดนนะนะ จีบอะโดน จริงดอยก็ไม่ใช่เมนเอลสูมากหรอกแต่ว่า
Today, we no longer communicate through languages.
เห็นเห็นโปร เล่นบ่อยก็อาจจะพอ get วิธีการเล่นบ้างแต่ก็ get ก็ไม่ได้หมายความว่าเล่นตามได้ง่ายเท่าไหร่ เคียว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
น้อย
An ally has been defeated.
เอาว่ะ สองหนึ่งสองว่ะ
Double kill.
โอเคครับประมาณเรื่องการสอบการรีวิวนะแต่ดอยดอยชอบร่างนี้นะร่างนี้เป็นร่างเดียวแล้วที่เปลี่ยนเป็นร่างหนึ่งนะเป็นร่างเดียวว่าที่เปลี่ยนท่าเดินอะไรเงี้ยเปลี่ยนหมดเลยนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนเอลสูเลย ดูธรรมะทแมงดิ ว้า เอ็ม วี พี นะนี่
When the towers are connected, the fog shall
<laughs> ซูมเบ้าเยอะไปหน่อยต้นเกม โอเค ยิงไป สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือถ้าดอยดูดอยยิงธรรมดาบ่อยอยู่นะถ้าดูดีๆเนี่ยคือดอยจะพยายามยิงธรรมดาไปก่อนนะยิ่งเป็นในจังหวะที่เป็น fight เนี่ยจะซูมเฉพาะในจังหวะที่ดอยรู้สึกว่าอาเลือดน้อยมากดอยจะไม่ค่อยเดินเข้าไปยิงแต่ถ้าเลือดเต็มหลอดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกฝั่งเขายังโฟกัสแท้งตัวอื่นเราอยู่เงี้ยดอยพยายามจะยิงก่อนนะครับเพราะจริงๆถ้าเอลสูเรามัวแต่ซูมเนี่ย damage มันจะทำได้น้อยมากนะที่ดอยทำ damage ได้เยอะเนี่ยคือปั๊มด้วยการยิงธรรมดาซะเยอะนะแล้วก็พอใครเข้ามาถึงตัวอะไรเงี้ยค่อย ulti ออกแล้วค่อยกลับมานั่งซูมใหม่ รักษาระยะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าไม่โดนล้วงนะวงเล็บถ้าไม่โดนล้วงแต่ถ้าโดนล้วงอยู่เงี้ยก็ก็ก็ซูมไปแล้วแหละดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบจังหวะบางจังหวะเงี้ยเขาแบบเข้ามาลึกปุ๊บแต่ไม่ตีเราอยู่ตีเพื่อนเราอยู่เงี้ยเราเข้าไปยิงสวนได้ตัวเราค่อนข้างจะยิงแรงมากนะยิงเล่นออกโอมิอาร์เนี่ยแบบยิงนัดเดียวนี่แบบ carry น่าจะมีครึ่งหลอดนะครับก็เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างฮาเหมือนกันนะสำหรับเอลสุนะครับประมาณนี้
The closer I am to the sky,
ครับก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเอลสุในวันนี้ก็ถือเป็น
more I am reminded of my roots.
skin ที่ค่อนข้างจะสวยมากนะแล้วก็เป็น skin ที่ขายด้วยนะครับ อันนี้ไม่สุ่มนะ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะ ใครที่เป็น main เอลสุแล้วอยากได้ skin สวยๆของเอลสุเนี่ย skin นี้น่าจับจองมากๆนะ เปลี่ยนท่าทางในการเล่นด้วยนะครับ อ่าท่าเดินท่าย่องเปลี่ยนหมดนะครับ ulti เปลี่ยนหมดนะครับ อ่า แล้วก็เอ่อเอฟเฟกมีหมดนะทั้งซูมเปลี่ยนหมดนะ ulti ท่าหนึ่งท่าหนึ่งเสียงเดียวเป็น bug <laughs> ก็ท่าหนึ่งทีไรกลายเป็นวงใหญ่ตลอดเลย อันนี้คือน่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> แต่นอกนั้นนี่คือคุ้มมากได้ทั้งกรอบโปรไฟล์ท่า warp มีครบหมดเลยนะ ใครอยากได้หามาจับจองก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเนาะครับก็สำหรับเอลสูใน meta ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับแต่วงเล็บว่าต้องแบ่งแยกระหว่างการซูมกับการยิงธรรมดาให้ถูกต้องนะถ้าเอลสูตัวไหนไม่ซูมเลยก็ไม่ดี มันก็จะใช้ฮีโร่ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดซูมอย่างเดียวก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันต้องตีธรรมดาตีธรรมดาแรงเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมไว้แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน